พาแม่ไปเที่ยวนิวซีแลนด์ลุยธรรมชาติให้เต็มที่ 8 วันเต็มๆ ทริปนี้เป็นทริปแม่ลูกนะคะ ซึ่งเราจะผจญภัยในเกาะใต้เป็นเวลา 8 วันเต็มๆ ทริปนี้จะมีความหลากหลายแม่จะได้ไม่เบื่อนะคะ เราก็เลยมีไปนอนฟาร์มสเตย์ใกล้ชิดกับสัตว์ ไปเดินเขา trekking เจอเพื่อนใหม่มากมาย แล้วก็ไปหามุมถ่ายรูปสวยๆให้คุณนายเขากันค่ะ
วันนี้จะไปเที่ยวกับแม่เป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีที่เป็นทริปแบบว่าแม่ลูก2คนเท่านั้น ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ไปเที่ยวกับแม่ก็คือ ตอนนั้นไปโครเอเชียแล้วก็บอสเนียมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีแต่ว่าเหมือนหลังจากนั้นก็คือยุ่งๆมาตลอดอะไรอย่างงี้แล้วจนถึงทุกวันเนี้ยก็ยังมีคนแบบทักมาบอกตลอดว่าชอบคลิปที่ไปเที่ยวกับแม่จังเลยไปเที่ยวกับแม่อีกได้ไหมนั่นนี่นู่นจะบอกว่าคนที่ยุ่งอ่ะไม่ใช่ปั๋นอ่ะคนที่ยุ่งคือแม่นัดคิวแม่ยากมากแต่ว่าในที่สุดวันนี้เราก็จะได้ไปเที่ยวแค่แม่ลูกกัน2คนที่นิวซีแลนด์แล้วค่ะก็จะไปทั้งหมด8วันไปเกาะใต้พาแม่ไปเล่นหิมะนู่นนี่นั่นเพราะเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีสนามบินแล้ว ตื่นเต้นปกติไม่ค่อยตื่นเต้นเวลาถึงสนามบินเพราะว่าแบบ บินบ่อยอะไรเงี้ยแต่วันนี้แบบ ตื่นเต้นรู้สึกเหมือนแบบต้องรับผิดชอบชีวิตแม่ <laughs> เพราะว่าแม่เราแบบว่าแม่เราเป็นคนแบบ ถอดสมองเก่งอะนึกออกปะแบบว่าปกติก็จะอยู่กับพ่อใช่ไหมเวลาอยู่กับพ่อพ่อก็จะแบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แม่ก็จะแบบลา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 แล้วแบบว่าพอแบบอยู่กับเราแม่ก็จะแบบถอดสมองเหมือนกันแล้วก็ อะไรก็เลยบอกว่าอ๋อตื่นเต้นแล้วคือพ่อก็คือไลน์มาไม่หยุดว่าแบบว่าเอาเสื้อกันหนาวมาให้แม่พอเรียนคือกระเป๋าเราใหญ่มากทุกคนเป๋าแบบใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยแบบว่าเดินทางเราพกของมาเพราะว่าพกเสื้อกันหนาวไว้ให้แม่ด้วยเพราะว่าคือพ่อคือย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกว่าแบบแม่ขี้หนาวมากเลยนะเราแม่ก็จะไม่ได้พกอะไรมาเดี๋ยวแม่ก็จะแข็งไปแล้ว ตื่นเต้น กลัวทำแม่หาย มอม ตื่นเต้น เป็น our first trip in like 6 years together, just two of us. ใช่ไหม วันนี้แต่งตัวน่ารักมากเลยอะ <laughs> คือพร้อมสุดอะไรสุดเยี่ยมเลิศขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวไปไอ้นี่กันปวดฉี่มากตอนแรกแบบว่าคิดว่าจะไม่ถ่ายตอนเดินเข้ามาแล้วเพราะว่าปวดฉี่มาไม่ไหวแล้วแล้วแบบไมค์ก็คือพันกับเสื้อแบบอะไรก็รู้แบบว่าฉี่จะลาดแต่ก็แบบไม่ได้
เดี๋ยวพลาด moment สำคัญ
ใช่ฉันต้องแบบว่าเป็น moment เข้ามาเจอแม่เลยอะไรอย่างงี้ทริปนี้เราจะบินกันแบบยาวมากเลยนะทุกคนก็คือเริ่มจากกรุงเทพไปสิงคโปร์ก่อนใช่ไหม เสร็จเราก็จะสิงคโปร์ไปอาร์คแลนด์แล้วเราก็จะบินในประเทศเขาจากอาร์คแลนด์ไป Queenstown ตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบินยาวขนาดเนี้ยก็เลยคิดว่าต้องมีเรื่องเล่าระหว่างการบินระหว่าง flight ว่าแม่ช่วยด้วย <laughs> ไม่ต้องมีเรื่องเล่าระหว่าง flight แม่จำได้ไหมว่าครั้งแรกที่พาปั๋นขึ้นเครื่อง พาปั๋นไปไหนและเป็นยังไง
ไปสิงคโปร์ค่ะให้พ่อไปทำงานคือตอนนั้นปั่นประมาณ 2-3 ขวบยังนั่งรถเข็นเด็กอยู่เลยจ้ะแล้วแม่ก็พาปั่นไปสนามเด็กเล่นแล้วปั่นก็ไปปีนป่ายเล่นที่นั่นแล้วเรื่องที่ประทับใจคือแม่ทำปั่นหงายหลังที่นั่น แม่ไปช้อปปิ้งไงคะแล้วแม่ก็เอาปั่นใส่รถเข็นเด็กแล้วแม่ก็เอาถุงช้อปปิ้งที่แม่ซื้อมา
อ่าฮะ เออ
แขวนไว้กับรถเพราะแขวนมากๆใช่ไหมน้ำหนักมันเยอะไง แล้วแม่ก็ไปเรียกแท็กซี่
จริงเหรอ
แล้วพอแม่เรียกแท็กซี่แม่ก็ปล่อยมือจากรถเข็น แม่ก็ถามเขาว่ามีรถเข็นนะช่วยยกได้ไหมเขาบอกได้พอแม่หันมาอีกทีนะปั่นขาชี้ฟ้า
เออ แรงมากแล้วปันร้องไห้ไหม
ไม่ร้องปั่นก็ขากระเดวกระเดว
แล้วก็เฉยๆไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
เฉยๆคือรู้ว่าล้มไงแต่สนุกดี
อ้าวเหรอ
คือถุงช้อปปิ้งมันหนักไงตอนแม่ประคองอยู่ใช่ป่ะมันก็ไม่รู้สึกอะไรพอแม่ปล่อยมือไปถามแท็กซี่ว่าเอารถเข็นขึ้นรถได้ไหม
เออเออเออ เออเออเออ อ๋อปั่นเลยมีไอ้นี่ป้าปั่นเลยมีพาสปอร์ตรูปที่มันเป็นแบบเด็ก baby มากๆคือของทริปนั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
2 ขวบ
โอเคทริปแรกในชีวิตไปสิงคโปร์ค่ะแล้ววันนี้เราก็จะบินไปสิงคโปร์ก่อนเช่นกันนะเพราะว่าแอร์นิวซีแลนด์เนี่ยเขาไม่มี flight ตรงกรุงเทพเราก็เลยนี่ต้องไป สิงคโปร์ก่อนค่ะแรกก็เลยจะบินแอร์สิงคโปร์ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะไปต่อแอร์นิวลูกค้าผู้น่ารักของเราในวันนี้นะคะแม่เคยไปนิวซีแลนด์ไหมจ๊ะ
ไม่เคยจ้ะ
ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นขนาดไหน
เป็นพวกบ้าธรรมชาติ
สรุปนะคะประสบการณ์การเดินทางต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตแม่พาไปสิงคโปร์แล้วก็พาไปรถล้มที่สิงคโปร์นะคะจริงๆแล้วตอนที่เราเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกก็ไปสิงคโปร์เหมือนกันเป็นอะไรกับประเทศนี้มากเลยก็ไม่รู้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ติดต่อมาก็จะชอบติดต่อมาจากสิงคโปร์เหมือนแบบว่ามีดวงกับประเทศนี้มากแต่ว่าตอนนั้นปั่น14ป่ะที่แบบไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวครั้งแรก เจ้าหน้าที่สายการบินเขาก็จะมีความแบบว่าพยายาม escort เพราะเป็นแบบ underage เดินทางคนเดียวเลยโอเคค่ะก็มี ความหลังมากมายไปเที่ยวกันครับ แม่ทำหน้าอย่างนี้แม่ทำหน้าอย่างนี้ได้ไหม อย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวทำพร้อมกันนะ1 2 3ในที่สุดตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องกันแล้วค่ะทุกคนแต่ครั้งแรกที่เราจะได้เป็นฝ่าย จ้องคนที่เดินเข้ามา ผ่านออกไป
ด้วยสายตาเบื่อหน่าย
ด้วยสายตาเบื่อหน่ายประมาณว่าเดินผ่านทำไมอะไรอย่างนี้หลังจากที่เป็นฝ่ายโดนเขาจ้อง ตลอดชีวิตเป็นประสบการณ์การนั่ง business ครั้งแรกของแม่
ครั้งแรกค่ะ
เพราะว่าเป็นบ้านงก
เป็นทริปที่แม่เที่ยวฟรีค่ะ เพราะว่ามาถ่ายโฆษณาให้แอร์นิวซีแลนด์ซึ่งนี่ก็เป็นโฆษณาตัวที่2ของเราแล้วที่ถ่ายกับเขาก็เลยมีของขวัญมาให้น่ารักมาก นอกจากจะชอบที่ได้นั่ง business class ซึ่งมันสบายแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบกับการบินมานิวซีแลนด์มาก ๆ เลยก็คือวิวนอกหน้าต่างมันสวยมาก แล้วป้าครั้งเนี้ยเราบินเข้ามาเรามีอะไรอะสายรุ้งทรงกลดรอบเงาเงาเครื่องบินด้วย บ้าไปแล้ว
Welcome to Queenstown. Also be careful when opening overhead lockers, as items could
โฆษณา เนี้ยเป็น แคมเปญเที่ยวกับพ่อ แม่ค่ะ นี่ก็เลยเป็นคู่นักแสดงพ่อลูกจากสิงคโปร์ คุณยูเบงและน้องชีอัน
How are you feeling this morning?
So good. I'm excited. So fresh. วันแรกเนี่ยเราขับไปจุดหมายที่อยู่ไกลที่สุดก่อนเลยค่ะ ก็คือฟาร์มสเตย์ที่ Fairlie และเราจะแวะเที่ยวทั้งขาไปและขากลับ โดยที่แรกที่เราแวะเนี่ยก็คือทะเลสาบชื่อ Pukaki ภาษาเขาน่ารักเนาะ
Good morning, everyone. It's not even lunchtime yet, but I'm sitting on top of the car overlooking Mount Cook and Lake Pukaki. So, so, so pretty. It's crazy. This country is crazy. That's the team. They're filming down there. Such a great way to start the day. I cannot imagine a better way. Blue skies, white clouds. It is 3 degrees Celsius.
ฟาร์มสเตย์นี้อยู่ที่เมืองชื่อ Fairlie นะคะ เป็นฟาร์มสเตย์ที่เปิดให้เข้าพักได้ โดยเจ้าของเนี่ยเขาเป็นแชมป์ตัดขนแกะ แล้ววันนี้มีลูกแกะเพิ่งเกิดให้เราได้อุ้มเล่นด้วย
2 days old and already in a commercial.
Yeah.
<laughs>
You start really young.
Yeah,
I might have to check your car tomorrow before you go away that you haven't got the bag.
small. Oh, <laughs> isn't it? She looks like she's smiling all the time.
She looks like she wants to live in a city.
<laughs> Do you want to go live in the tropics? <laughs>
The wood up for you.
It's okay. It was a good place to bed, but we people say they're friendly. Wow.
You're so clean.
ใช่ โอ้ ถึงโฟกัสของทริปจะเป็นการเที่ยวกับแม่ แต่ว่าการที่ได้เจอชีอัน ซึ่งก็เป็นนักแสดงเหมือนเรา แล้วก็เป็นลูกที่ต้องคอยดูแลพ่อแม่ตัวเองเหมือนเราเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ดีค่ะ รู้สึกว่าคลิกกันอย่างรวดเร็ว สมัยเราเด็กๆเนี่ยแม่ทำงานหนักมาก โตมาเนี่ยเราก็เลยอยากจะเป็นฝ่ายดูแลแม่ค่ะ แต่ว่าก็ยังโชคดีค่ะที่ถึงแม่เราจะติด TikTok บ้างอะไรบ้างตามภาษาคนแก่ แต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนที่ active แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการทำ YouTube ซึ่งจริงๆ แม่เราเปิดช่อง YouTube กับเปิด TikTok ก่อนเราอีกนะทำแบบ cover เพลง live อะไรอย่างงี้ จริงๆ คนที่ชอบแสงสีจะเป็นแม่เราค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยความฝันก็คืออยากจะไปอยู่ฟาร์ม อยากจะไปซื้อฟาร์ม อยู่ไกลๆผู้คน แล้วก็เล่นกับสัตว์ไปเรื่อยๆ วาดรูป อ่านหนังสือเงียบๆ แล้วก็ปุ๊บปุ่มกลายเป็นคนแก่อายุ 80 <laughs> เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคนมันคือเวลา และยิ่งเราใช้ชีวิตให้ช้าเท่าไหร่ อยู่แค่กับสิ่งที่เรารักและสนใจจริงๆ เวลามันก็จะยิ่งผ่านไปช้า และเราก็จะได้ใช้เวลาให้คุ้มค่ามากขึ้น ฟาร์มนี้นะคะ ทั้งหมดพื้นที่ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นของเขาหมดเลยนะ แต่ว่าที่อยู่ติดกับบ้านพักของเราเนี่ยก็จะมีน้องหมูนะคะ แล้วก็มีน้องแกะ แล้วก็มีอัลปากา สัตว์ที่นี่คือต้องการความรักมาก ขนาดแมวยังเดินเข้ามาซุกนอนด้วยตอนกลางคืนเลยอะทุกคน เราแบบจุดไฟผิงไฟนอนแล้วนอนในห้องรับแขกเพราะว่าอยากนอนกับแมว แม่ไม่ให้แมวเข้าห้อง
Good morning ค่ะ วันนี้วันที่ 4 แล้วค่ะ วันนี้เราจะไปปีนเขา
โอเค happy ไหมคะ
Happy.
How are you feeling this morning?
Feeling very good.
How are you feeling this morning?
Really good. So beautiful.
Good. It is very beautiful.
How are you feeling?
How am I feeling this morning?
How are you feeling this morning?
I haven't pooped yet.
Oh no.
<laughs> I'm still waiting for the peace and silence moment where I can unleash myself.
Because this one is like sort of like open view thing, so if you see anything, thank you so much. So if you see anything that you can stop and like, there's like a glacier, sort of a nice scenic view on top. Obviously, you want to come and just stand there and have a
ตอนเดินขึ้นมาคือหนาวมาก พอมาถึงเราร้อนมาก
หนอนมันไม่น่ารู้สึกมันหนอน มันตัวอย่างเงี้ย
ขอจับพุงหน่อย
อ้วน
อ้วนน่ารัก
Can be just part of
So funny.
whole sequence that
The director is directing. The tourist is touristing. <laughs> The mom is momming.
Being just by itself farm, because anyway that these people can farm.
ตึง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 
She's like your mother's
ตึงตึง
orb.
ตึง
หลังจาก Mount Cook พวกเราก็ขับรถจนมาถึงทะเลสาบทิคาโปค่ะ และนี่ก็เป็นเช้าแรกในโฮมสเตย์ซึ่งทะเลสาบทิคาโปเนี่ยเป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงเรื่องท้องฟ้าเขาแบบมืดมากๆ เอาไว้เหมาะกับการมองดูดาว และช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นหน้าร้อนที่ไทยนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าหนาวที่นี่ ดังนั้นตื่นมาตอนเช้าคือทุกอย่างมันกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลย อากาศหนาวจนรถสตาร์ทไม่ติดเลยค่ะ แต่ก็ตื่นเต้นดี เราเป็นคนขี้หนาวแอร์แต่ว่าถ้าเกิดอากาศหนาวธรรมชาตินะ แบบเท่าไหร่ก็ได้สู้ อาจจะเพราะว่าเราเป็นคนเมืองร้อนมั้งเรารู้สึกว่าน้ำแข็งมันมีอะไรให้เล่นเยอะแบบตื่นเช้ามาสำรวจนู่นนี่นั่นแล้วแบบโอ้ทุกอย่างมันแข็งไปหมดเลยไหนเรามาประทับรอย Riety มาเยือนซะหน่อยสิอะไรเงี้ยก็สนุกแล้วนี่คือความสนุกในลานจอดรถยังไม่ทันจะไปไหนเลยนะ สิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับนิวซีแลนด์หลังจากที่มาที่นี่ได้2ครั้งเนี่ยก็คือมันเป็นประเทศที่ต่อให้เป็นจุดที่popular มากๆอ่ะก็ยังไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่ค่ะ อย่างที่เราบอกว่าทะเลสาบเนี้ยมันดังมากเลยนะ แต่ว่าตื่นเช้ามาก็คือมีแต่เราแล้วบรรยากาศก็เงียบสงบน่าเขียนไดอารี่ความชอบในการเที่ยวธรรมชาติแล้วก็ขีดเขียนเขียนของเราจริงๆก็มาจากแม่เนี่ยแหละเพราะว่าตอนเด็กอ่ะเขาก็จะพาเราไปเที่ยวแบบลุยๆในธรรมชาติบ่อยแล้ว หลังจากที่เที่ยวเสร็จเนี่ยเราก็จะมาวาดรูปแล้วก็เขียนไดอารี่เล่าเรื่องว่าทริปนี้เราทำอะไรกันมาบ้างเป็นการสอนให้เราแบบเขียนหนังสือแล้วก็วาดรูปเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่เรา homeschool ดังนั้นการที่ได้มาทริปแบบนี้กับแม่อีกทีทำให้รู้สึกดีใจแล้วก็ appreciate มากๆเลย
Look at that. It's like 7 a.m. on day 5 here near Mount Cook. Mom is cooking.
สวัสดีค่ะ
So สวัสดีค่ะเซชอบหมูกระทะค่ะ
ชอบหมูนะคะค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ชอบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Air New Zealand ค่ะ
แอนนิวซีแลนด์ค่ะ
ชอบหมูกระทะค่ะ
ชอบหมูนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชอบกินหมูกระทะค่ะ
ชอบกินหมูกระทะครับ
เซชอบกินหมูกระทะครับ
ชอบที่มัวแต่ครับ
ชอบกินหมูกระทะค่ะ
เออดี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 
Oh, I wanna eat mookata.
Bro, you're Muslim.
She from that day, yeah.
ผู้หญิงคนหนึ่งกับขาตั้งกล้องของเขาแม่มานั่งก่อนแล้วถ่ายงานก่อน I literally don't know what we have to do. Do you want to ask them what we need to do?
We need to sit down here.
No, I think you need to put the scarf on. Do you see what the team is doing and what are they doing? เมื่อไม่นานมานี้เขามีการเจอปลาซีลาแคนในตลาดปลาแม่ปลาที่แบบคนนึกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วอะไรเงี้ยปลาโบราณ เสร็จแล้วปรากฏว่าก็มีแบบนักวิทยาศาสตร์ไปเดินในตลาดแล้วก็แบบเจอปลาซีลาแคนขายอยู่แบบขายเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าทำไมถึงมีปลาซีลาแคนอยู่ที่นี่แล้วชาวบ้านก็บอกโอ้ยปลาเนี่ยเหรอ มันก็โผล่มาเป็นประจำนะนะ Blabbling about the coelacanth. Mom's <laughs> enjoy your life, bruh.
This comment is really good. It's good.
So now we are filming the stargazing scene. It is -1 degree.
Super cool.
Now can you show the picture that you just took? So
Oh yeah, it looks really nice.
beautiful. It's worth it because this is like the dark sky area. Dark Sky Project เป็นแบบโปรเจกต์จุดที่ท้องฟ้ามืดที่สุดจุดหนึ่งในโลกทำให้เห็นดวงดาวเยอะมาก ซึ่งก็เห็นเยอะจริง แต่ว่าวันนี้แบบพระจันทร์มันสว่างก็เลยแบบไอ้นี่แต่คือตอนนี้ทุกคนหนาวมากเพราะว่าถ่ายมาหลาย take มาก ถ่ายตั้งแต่แบบ dusk อะตั้งแต่แบบพระอาทิตย์กำลังค่อยๆตก Mom is very brave. She worked very hard.
Yes.
This is just like my stupid iPhone camera, okay? No special effects or whatever. It is what you literally can see. Like stars everywhere.
But now I kind of like it and I wonder.
There is this one post that said that once you reach your 20, you subscribe into the four houses of
Yes.
matcha tea or <laughs> the coffee.
Tea and <laughs> So are you matcha tea or coffee?
I am the coffee one.
Oh my gosh, I don't drink coffee yet.
To turn the heating down in my room because it was too hot. Terence was talking about doing these slow Tubing. We've got
ได้ข้อสรุปว่าประเทศนี้เหมาะกับคนแบบปันและแม่มากก็คือคนแบบที่ชอบ entertain ตัวเอง แต่ว่าไม่ชอบอยู่กับที่ที่มันแบบ over stimulate สามารถ entertain ตัวเองกับหนังสือการถ่ายคลิป เขียนหนังสืออะไรอย่างนี้ได้ แม่ let's go น่ารักเนอะประเทศนี้ อยากมาอยู่ แม่โดนแมลงกัดปากวันนี้ปากเบิร์นมาก เหมือนฉีด
มันมากัดตรงกลางพอดีเลยนะ
เหมือนฉีดมา50 ซีซีสวยเลย มันน่ารักมากเลย
ไอ้นี่มันบ้านนกหรือบ้านหมา
แต่ว่ามันคือบ้านไก่ค่ะ Smells so great.
And the omelette.
Oh my god, it's perfect! So what's in the omelette?
Onion, tomatoes.
Ah, wow.
Wow. That is the most perfect omelette I've ever seen.
Yeah.
It is
Sometimes we meet there first, we can just take whatever then we bring there.
Water.
So beautiful.
I think they need your fire starting skills.
Okay, I will start off all the fire. <gasps>
Look, you can see the water.
Oh my god. Wow. This is just unreal.
This house is crazy.
You can play piano, right?
No, I can't. I can't.
Oh.
It's just noticed that there was a real bed. Yes.
No, I'm gonna be at our home. Our home is nice too, but this place is epic.
This place is oh, if they use this fire.
I think they were here, <laughs> but I think they need her skills.
Yeah, I will lit all the fire. <laughs> Wow.
Yes, they have all you need to like the fire. Fire.
Someone was definitely here <laughs> last night, but don't know how to light a fire.
This is the real thing that they use it, not just for decoration.
Oh my! Oh, what in the world? Oh my god. Oh my god.
You expect a car here, but it's a cart. Look at that!
Makes me feel I'm gonna bring one into the dining room.
ว้าว โอเค
ถึงจะเป็นการมาถ่ายงานก็จริง แต่ว่าทีมงานที่มาในครั้งนี้น่ารักมากๆเลย แล้วก็เลยทำให้ประสบการณ์ในการมา นอกจากจะได้เที่ยววิวสวยๆ ได้ดูอะไรดีๆแล้ว เพื่อนใหม่ที่ได้เจอจากการทำงานก็เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ แล้วเราก็ได้ดูอีกคู่หนึ่งพ่อลูกเขาแสดงด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับแม่เรา แต่ว่าเขาก็ enjoy ตัวเองมากๆ ตอนนี้การถ่ายก็เกือบจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เราก็เลยกินข้าวฉลองกัน ทีมงานนี้ทำงานดีแล้วอบอุ่นมากจริงๆ เรากับแม่คือมีความสุขมาก วันที่ 7 เราก็กลับมาใกล้ Queenstown แล้วค่ะ จากที่หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย เราเดินทางจาก Queenstown ไปที่ Fairlie แล้วก็กลับมาที่ทะเลสาบทิคาโป และที่สุดเราก็ย้อนกลับมาจนถึงจุดเริ่มต้นของเราก็คือ Queenstown ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะถึง Queenstown เนี่ย เราแวะกันที่เมืองชื่อเกนร็อกชีค่ะ ซึ่งมีบ้านสีแดงหลังนี้แหละเป็นจุดมุมถ่ายรูปที่น่ารักมากๆ แล้วก็เรากับแม่ก็แวะซื้อของช้อปปิ้งทำนู่นทำนี่ระหว่างที่รออีกคู่หนึ่งถ่ายค่ะ ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการถัก knitting ของเราค่ะ เพราะว่าเห็นแกะเมริโนเยอะมาก ก็เลยแบบซื้อสเวตเตอร์เมริโนมา แล้วก็เกิดอยากจะแบบว่าถักเองบ้าง นี่คือวิวจากร้านขายไหมถัก knitting ที่แบบอยู่ข้างทางเลยทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้เราไปถ่ายการขี่ม้าข้างหลังภูเขาที่ทุกคนเห็นข้างหลังมา แต่ว่าขี่ม้าก็เลยไม่ได้ถ่าย footage มามือไม่ว่าง แล้วเราก็กลับมาสู่ Queenstown แล้วค่ะ เมืองที่เราคิดว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดในโลก เพราะว่าเมืองนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขา แล้วก็มีน้ำที่แบบสะอาด และแน่นอนสัตว์ทุกตัวในนิวซีแลนด์มันแบบ friendly มาก ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาที่เนี่ย ก็คือคิดไว้ในหัวแล้วว่าอยากจะพาพ่อกับแม่มา เพราะเขาเป็นคนชอบธรรมชาติมากแล้ว การที่แบบไม่ถึงอีก1ปีให้หลัง เราได้มาเดินดูเมืองกับแม่จริงๆเป็นอะไรที่แบบว่ามัน unreal มากเลยอะทุกคนแล้วแบบฟ้าก็สวย แล้วเราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าตลอดทั้งทริปนี้ เราสามารถรักษาแม่ให้อยู่รอดปลอดภัยดี โดยที่แม่ไม่แข็งตายได้จริงๆ ในทริปนี้เราได้เห็นแม่เราลองทำอะไรใหม่ๆ ลองกินอะไรใหม่ๆ ลองมีเพื่อนใหม่ ซึ่งตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตมากับแม่เนี่ย เนื่องจากแม่ทำงานหนักมาก แล้วก็ดูแลเราเยอะ เราก็ไม่ค่อยจะเห็นเขาแบบ interact กับการแบบมีเข้าสังคมเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ดีใจที่ในที่สุดแม่ก็พ้นภาระจากเราสักที ในที่สุดเราก็โตแล้ว แล้วก็เราก็โตมาก็ยังสนิทกับแม่อยู่แล้ว เราสองคนก็ยังมีสุขภาพที่ดีเที่ยวด้วยกันได้ เราก็หวังว่าเรากับแม่และพ่อจะได้เที่ยวด้วยกันอีกในอนาคตไปอีกหลาย ๆ ที่เลยค่ะ สำหรับทริปนี้ก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีแอร์นิวซีแลนด์ทุกคนดูเบื้องหลังการถ่ายมาจนจบแล้ว เราอยากโชว์ผลงานที่ทำเสร็จแล้วให้ทุกคนดูค่ะใน 3 2 1 แม่ ขอบคุณที่เสียสละให้ปั๋นมาตลอด ขอโทษที่ปั๋นยุ่ง จนไม่ได้ให้เวลากับแม่เลยจนทริปนี้
เสื้อมันก็อ้วนจะตายอยู่แล้ว
ตอนเด็กๆ แม่จำได้ไหมว่าแม่ดุมาก ทั้งเรื่องเรียน ทั้งเรื่องเวลา แม่ชอบบอกให้ปั๋นทำตัวดีๆ แต่ในขณะเดียวกัน แม่ก็ให้กำลังใจให้ปั๋นก้าวไปข้างหน้าตลอด ดีใจที่วันนี้ได้พาแม่มาเที่ยวที่พิเศษพิเศษนะ เพราะว่าปั๋นได้เห็นแม่ ในด้านที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในที่สุดก็ได้พาแม่มาเล่นหิมะของจริง ได้เห็นแม่มีความสุขแบบไม่แคร์สายตาใคร แค่นี้ก็คุ้มแล้ว แม่ที่แคร์ความสวย ความเป๊ะที่สุดในโลก วันนี้แม่เลือกที่จะสนุกกับชีวิตแทน ในทริปเนี้ย เป็นครั้งแรกที่แม่ไม่เครียดกับตารางเวลา แต่ว่าเลือกที่จะทำตามหัวใจแทน
ป้าปันป้าปันมันนี่แล้ว
ปั๋นก็เลยจำได้ว่า จริงๆ แม่ก็เป็นสายลุยมาก่อน แต่แม่ยอมทิ้งอิสระและความรักการผจญภัยเพื่อปั๋น ทริปที่ตั้งใจจะพาแม่ออกไปเห็นโลก แต่กลับทำให้ปั๋นได้เห็นโลกที่อยู่ในใจแม่ด้วย
มันเป็นหิมะแบบแตกๆแบบนี้นะ
ขอบคุณแม่นะคะ ที่เป็นแม่ที่เลี้ยงปั๋นมาอย่างดีที่สุด และเป็นแม่ที่ยอมถ่ายรูป ถ่ายคลิปเล่นกับลูกตลอด
แม่ทำอะไรอยู่อ่ะ กำลังวางแผนการเดินทางครั้งหน้าจ้ะ
กลับมาตอน summer อีกไหม
ดีนะ มาขี่ม้ากับพ่อ